พี่ยินดีกับจำด้วยนะ ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง หลังจากแต่งงานจำจะพักสักสองสามวันก็ได้นะค่อยไปทำงานต่อ ถ้าเงินไม่พอ อยากจะเบิกล่วงหน้าก็บอกนะ
ไม่เป็นไรหรอกครับพี่คิม คืองานนี้ฟางเขาเป็นคนจัดเองหมดเลยอะ ผมเองก็รู้สึกแย่กับตัวเองอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ถ้าผมไม่ตัดสินใจแต่งกับฟางตอนนี้เนี่ย ผมกลัวว่าฟางเขาจะทิ้งผมไปอีก
เอานะ เจ้าสาวเขาเต็มใจจำก็อย่าคิดมาก ต่อไปนี้ก็ดูแลฟางให้ดีๆแล้วกัน แล้วพอเจ้าสาวเขาไม่มางานเหรอ
ไม่มาหรอกครับ คือ ฟางบอกว่า ท่านยังทำใจไม่ได้ที่ลูกสาวแต่งกับผม
แค่ยอมไม่แต่งก็ดีแล้วแหละ
ครับพี่
ไปงั้นพี่ไปก่อนนะ
ขอบคุณมากนะครับ
โชคดี
กลับก่อนนะ
กลับก่อนนะ
มีความสุขมากๆนะ
มีความสุขมากๆนะ
ขอบคุณมากนะ
ขอบคุณมากนะคะ จำ เดี๋ยวจำเอาของไปเก็บที่รถฟางได้เลยนะ แล้วก็กลับไปก่อนได้เลย
เอ้าทำไมอ่ะฟางไม่กลับพร้อมกันเหรอ
ฟางว่าจะแวะกลับไปหาพ่อที่บ้านแป๊บหนึ่ง
ทำไมอ่ะฟางพ่อฟางไม่โอเคเหรอ
พ่อฟางจะไม่โอเคก็เพราะฟางกลับช้าเนี่ยแหละ จำมาชวนคุยอยู่ได้ รีบๆกลับไป
ก็ได้ งั้นเจอกันที่คอนโดนะ จะมาของไปเก็บก่อน
ฟางจะไม่กลับไปอีกแล้ว
มันกำลังขึ้นไปแล้ว
จำ ฟางคิดถึงจำมากเลยนะ
รับสิฟ้าง เพราะตอนที่เลิกกันครั้งแรก ผมไม่ยอมสู้เพื่อที่จะทำให้ข้าวฟ่างกลับมา แต่ครั้งนี้ ผมจะไม่ยอมให้เป็นแบบเดิมอีกแล้วครับ พี่อ้อยพี่ฉอด
คงจะไม่มีทฤษฎีไหนใช้ได้กับความรักของฉัน อยากจะเอาชนะใจคนไร้ใจคงไม่มีวัน ต่อให้ฉันทุ่มเทอีกเท่าไร ก็คงไม่ช่วยทำให้เราได้